อ้าวครับ เทพลีลาชุดสีขาวนะครับ วันนี้เทพเทวาชุดสีขาว แม่สำรวยนะครับ <laughs> แม่สำรวย คำผกานะครับ นางฟ้าครับ อ้าวครับ เทพลีลาชุดสีขาวนะครับ วันนี้เทพเทวาชุดสีขาว แม่สำรวยนะครับ <laughs> แม่สำรวย คำผกานะครับ นางฟ้าครับ อันนั้นก็นางเอกมาจากสุรินทร์นะครับ มันนางเอกเก่านะครับ แม่สมัยนะครับ แข็งแรงนะครับ ออกกำลังกาย ผู้อาวุโสออกกำลังกาย เปิดให้ผู้อาวุโสโดยเฉพาะนะครับ อีกสักหน่อยครับ แม่สมศรีก็จะลงออกกำลังกายแล้วนะครับ <laughs> แม่สมศรีนกแก้วเนี่ยรอดูก่อน ลาดเลาก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้แม่สำรวยนำหน้าไปก่อนแล้วครับ นี่ของแท้ครับ นี่ นี่แม่ลูกพ่อพระศรีแม่เฮ็ดได้หมด นี่คือการออกกำลังกายนะครับ แบบมีความสุขนะครับ ยังมีต่อนะครับ ยังไม่หมดนะครับ <laughs> อีกสักหน่อยก็เพชรพญาธรก็จะออกลีลาแล้วนะครับ <laughs> เพชรพญาธรนี่ก็ไม่น้อยหน้านะครับ นี่ครับ แม่สมรนะครับ คุณศรีนะครับ
เพื่อปกติ
<laughs> โอเคนะครับ นี่สวัสดีครับ